Ladies and gentlemen ข้างหน้าจะเป็นโรงงานน้ำตาลนะครับ เรามาสำรวจเส้นทางนะครับ โรงงานน้ำตาลนะครับ ที่มีอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ สาเหตุมันคืออะไร วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่จุดเกิดเหตุ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ตามมา นี่ โรงงานอ้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โน่น โรงงานอ้อยนะครับ โรงงานน้ำตาลนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ หลายคนผ่าน หลายคนเห็นข่าว มอเตอร์ไซค์ชอบวิ่งเข้าล้อรถ 10 ล้อ ล้อรถไถนะครับ สมมติว่าเรามาเส้นนี้นะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ เห็นรถอ้อยมาเนี่ย เราขับสัก 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ ขับเบาๆ อะ ผมว่าไม่เป็นไรนะ หรือคุณว่ายังไง เราค่อยๆ มา เราไม่ต้องรีบ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ห้ามดื่มเหล้าขับรถนะครับ ห้ามเมานะครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ข้างหน้าผมนะครับ จะมีรถอ้อยมาเห็นไหม นี่ นี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมนี่ รถอ้อยนะครับ นี่รถอ้อย มันมาอย่างนี้ท่านผู้ชม รถพวกนี้นะครับ มันจะมีแม่มันแล้วก็มีลูกมันบางคันนะครับ มันจะเป็นรถพ่วงนะครับ ฉะนั้นนะครับ เห็นไหมข้างหลังเนี่ยกำลังจะโผล่มานี่แซงไม่ได้นะครับ เพราะรถเรากำลังจะไป แซงมามันก็ตำกูอะ เห็นไหม เราให้ดูดีๆ นะครับ แล้วก็เส้นทึบนะครับ นี่เส้นที่มันยาวๆ เนี่ย โอ้ย เส้นมันลบแล้วตอนนี้ไหม ใครรับผิดชอบเส้นทางนี้ช่วยมาขีดเส้นให้หน่อยนะครับ ให้มันแจ่มๆ หน่อยนะครับ ห้ามแซงนะเส้นแบบนี้ คุณไปสอบใบขับขี่แล้วมันต้องมี พี่มีไหม สอบใบขับขี่เขาจะบอกว่าเส้นแบบนี้ห้ามแซงไหม ฮะ
มี
เขาบอกใช่ไหม ขับเบาๆ นะครับ อย่าไปขับเร็ว อย่าไปแซงสวิตสวัสดนะครับ กลางค่ำกลางคืนนี่ยิ่งหนักเลยนะครับ บอกตรงๆ นะว่ารถพ่วงบางทีมันไม่มีไฟ ไฟมันหลุด ไฟมันหายอย่างเงี้ย แซงก็ต้องดูก่อนว่าเราจะแซงพ้นหรือเปล่า ไม่ใช่คุณคัดลาดแซงไปเนี่ย ข้างหน้าเขามาเนี่ย เอาไงล่ะคันนี้นะครับ ก็ต้องหลบใส่รถอ้อย มันก็ โอ้ยเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ไม่มีเจตนาอะไรไปใส่ร้ายผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดแบบนี้ แต่มันเกิดแล้ว เรามาป้องกันด้วยการขับช้าๆ นะครับ คุณเห็นไหมเนี่ย เขาขับกันเนี่ย เห็นไหม ขับแค่นี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครจะมาชนเรา นี่ เจ้าของรถ <laughs>